สวัสดีครับ วันนี้เรา มาเป็นเกษตรมือใหม่ด้วยกันนะครับผม คือวันนี้เราจะมา ปลูกผักชีครับผม แบบไร้ดินนะครับ เป็นไฮโดรโปนิก ลองดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองทำด้วยกัน ก็คือว่า ความคิดก็คือจะปลูกผักแบบ ทำโต๊ะปลูกผักขึ้นมา แต่จะปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะครับ ก็คือระบบน้ำครับ แต่จะเป็นน้ำนิ่งนะครับ อ่าพอดีวันสองวันที่แล้วที่ผ่านมาเราได้ทำโต๊ะปลูกผักแล้วครับ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่าชี้ถูกไหมครับเนี่ย โต๊ะปลูกผัก ก็คือทำมาได้สองตัว ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะปลูกผักอะไรดี ก็เลยมีความคิดว่า ผักชีผักเคล ผักสลัด เลดโอ๊ก คะน้า อะไรเงี้ยครับผม ก็เลยตกผนึกอยู่ที่ ปลูกผักชีก่อน ผักชีไทยครับผม ก็เลยอ่ะเรามาดูกันว่าเรา ได้เมล็ดพันธุ์ยังไงบ้าง ผักชีนะครับก็คือ อันนี้เลย ซื้อมาร้านเกษตรทั่วไปนะครับ เป็นผักชี สายสมร ถุงเท่าไหร่ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นะซื้อมา เมื่อสัก อาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ จะมาลองแบบปลูกไฮโดรดูนะครับผม อุปกรณ์แล้วก็ได้สั่งจาก เพื่อนของเราก็คือ Lazada และ Shopee นะครับ ก็จะมี กระถาง แล้วก็ฟองน้ำนะครับ ตอนนี้ผมฟองน้ำผมแช่ไว้แล้วข้างใน อ่ะเดี๋ยวเรามา เริ่มปลูกกันเลยดีกว่า สิ่งที่ต้องมีในการปลูกผักของเราครับ ขั้นแรกก็คือเมล็ดผักนะครับ ก็คือตรงนี้เมล็ดผักชี สายสมรนะครับผม ตราสอนแดง สองคือถัง กระบะนะครับ ไว้สำหรับ แช่น้ำนะครับผม น้ำขังไว้ ซื้อตามตลาดทั่วไปครับ ยี่สิบบาทครับ ใส่ได้ สองชิ้นนะครับผม แต่วันนี้เราจะแค่ทำแค่ชิ้นเดียว เพราะว่าแค่อันเดียวก็ประมาณ ร้อยหลุมได้แล้วครับผม ก็ฟองน้ำนะครับ ซึ่งเจาะลงไปแล้ว ซึ่งผมซื้อมาจาก Lazada นะครับผม ตอนนี้ลอง เหน็บไว้แล้วก็คือ หลุมละสามเม็ดนะครับผม เดี๋ยวดูกันต่อไปครับผม เดี๋ยวเราจะมา ใส่เม็ดกันนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับ เราจะเทเม็ดใส่กระป๋องไว้นะครับผม เพื่อที่จะ คีบใส่ง่ายๆนะครับ อ่าและที่สำคัญคือมีเหล็กคีบนะครับผม แหนบนะครับผม ไว้สำหรับ คีบเมล็ดผักชีนะครับ ลงไปในหลุมนะครับ ผมจะใส่ในเนี้ยประมาณ หลุมละสามต้นนะครับผม เราก็จะใช้มือช่วยนะครับในการ ใส่เข้าไปนะครับ ใครมีวิธีแนะนำก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับผม ใส่ไปแล้ว หลุมละสามเม็ดโดยประมาณนะครับ ใครก็ไม่รู้บอกว่าให้ต้องปลูกตอนกลางคืน เดี๋ยวผมจะเอากระสอบมาคลุมเพื่อให้มันมืดนะครับ เดี๋ยวคอยดูกัน อี พี ต่อไปว่า มันจะงอก หรือมันจะไม่งอก เดี๋ยวเราจะเอากระสอบมา ปิดเพื่อให้มันดูมืดนะครับ เพื่อให้มันงอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บไปในที่ลับตานิดนึง เพื่อไม่ให้เด็กมาเล่นครับ เด็กแถวเนี้ย ซนมาก อ่าโอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับผม เดี๋ยวมาดู อี พี ต่อไปนะครับว่า จะงอกหรือไม่งอกนะครับ นี่คือครั้งแรกครับผม ขอบคุณครับ